สวัสดีค่ะ พบกับยายอ้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายอ้อยจะพามาทำข้าวหลามในลูกมะพร้าวค่ะ มาดูวิธีปอกมะพร้าวกันเลยนะคะ ถ้าใครหาไม้ไผ่มาทำข้าวหลามไม่ได้ จะทำในลูกมะพร้าวเหมือนยายอ้อยก็ได้นะคะ ค่อยๆปอกไปทีละขั้นตอนนะคะ เนื่องจากว่ากะลามะพร้าวไม่ได้แข็งมาก ถ้าเราเฉาะไปโดนกะลามากๆกะลาจะแตกนะคะ มะพร้าวนี่คือเราไม่ได้ใช้แบบค่อนข้างแก่นะคะ เราใช้ค่อนข้างอ่อนค่ะ จะทำให้ข้าวหลามของเราหอมนุ่มนะคะ ค่อยๆดูไปนะคะถ้าใครไม่อยากดูวิธีทำมะพร้าวนะคะ กะลามะพร้าวแบบนี้ ให้เลื่อนไปนาทีที่ห้าเลยค่ะ จะเป็นช่วงส่วนผสมของข้าวเหนียวค่ะ และวิธีกรอกใส่กะลามะพร้าวแบบนี้นะคะ ใช้มะพร้าวน้ำหอมนะคะ ลูกจะไม่ใหญ่มาก แบบนี้เลยค่ะขั้นตอนการแต่งช่วงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราจะทำให้กะลามะพร้าวของเราตั้งในซึ้งได้ โดยที่ไม่ต้องใช้อะไรมาลองให้ลูกมะพร้าวเราตั้งได้นะคะ เราจะเหลือจุกไว้นิดนึง แล้วเราจะปาดให้ตรงค่ะ เดี๋ยวให้ดูไปนะคะ ทำไม่ยากค่ะง่ายด้วย แล้วก็ไม่ต้องมีอุปกรณ์หลายอย่าง ยายก็อยากจะทำให้ดูอย่างละเอียดนะคะ เพราะว่าเวลาถามยายครั้งหนึ่งเนี่ย บางครั้งยายอาจจะตอบเร็ว หรือบางครั้งยายอาจจะตอบช้า เพราะตั้งแต่เที่ยงจนถึงหนึ่งทุ่มไปเป็นต้นไปของทุกวันนะคะ ยายจะไม่ว่างเข้ามาดูค่ะ เนาะก็ให้ดูอย่างละเอียดไปเลย ถ้าไม่เข้าใจจริงๆ มีปัญหาจริงๆ ค่อยถามนะคะ เพราะว่าการรอคำตอบของยายบางทีบางคนใช้เวลาเป็นสิบชั่วโมงเลยนะ บางทียายก็เกรงใจเนี่ยค่ะ พอเราปาดตูดแล้วจะตั้งได้แบบนี้นะคะ เนี่ยเราจะเหลือไว้แบบนี้ แล้วเราจะปาดเพื่อให้ตั้งได้ อย่าปาดให้ถึงตามะพร้าวนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำไหลออกตรงช่วงตามะพร้าวได้ เพราะมะพร้าวเป็นมะพร้าวอ่อนค่ะ นี่แบบนี้เลย จะลูกเล็กๆแบบนี้แหละค่ะ มะพร้าวน้ำหอม วิธีเฉาะก็เฉาะแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยเลย ค่อยๆนะคะ ค่อยๆ ตัวกะลามะพร้าวเขาจะมีลายของเขา ถ้าเราเคาะแบบนี้ค่ะ มันก็จะตรงลายเขาพอดี นี่นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าตรงลายปุ๊บเขาจะแตกแบบนี้เลย เอาแล้วก็งัด หาช่องงัดค่ะ งัดขึ้นมาเลย นี่เลยค่ะ ได้แล้ว แบบนี้เลยนะคะ เทใส่เหยือกค่ะน้ำ นี่ตอนนี้ เราจะมาขูดเอาเนื้อมะพร้าวนะคะ นิดหน่อยค่ะ จะขูดหมดก็ได้ไม่หมดก็ได้นะคะ มีคนมานั่งเชียร์ มีเสียงหัวเราะด้วย ลูกสาวค่ะ
แม่ทำก็ผิดพลาด
เนี่ยนะคะ จะขูดหมดก็ได้ หรือขูดไม่หมดก็ได้นะคะ นี่เลย ค่อยๆทำไปค่ะ อันนี้ทำ กินเองแล้วก็แจกญาติๆนะคะ ถ้าจะทำขายช่วงที่ทำเดี๋ยวตอนตอนที่เอาข้าวเหนียวใส่กะลามะพร้าว เดี๋ยวยายจะบอกนะคะ ถ้าใครอยากจะทำขาย จะบอกวิธีให้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไว้แบบนี้นะคะ กันแมลงวันด้วยค่ะ เนี่ยกันแมลงวันมาตอมปิดไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปกรอกข้าวเหนียวใส่กันนะคะ ทำเสร็จแล้ว อันนี้คือ เตรียมกระมัง เพื่อที่จะใส่น้ำกะทิค่ะ ใช้มะพร้าวขูดขาว ห้าร้อย กรัม คั้นน้ำให้ได้ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ ยายให้ที่ตลาดคั้นให้ค่ะ ยายก็จะมาวางแบบนี้ ยายจะเอาส่วนหัวกะทิใส่ไปก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาหางกะทิเนี่ยค่ะ ตาม ของยายนี่ พอดี หนึ่ง กิโลนะคะ อาจจะเกินบ้างนิดหน่อย สิบยี่สิบ กรัมไม่เป็นไรค่ะ น้ำตาลทรายขาว สามร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ ใส่ไปเลย ค่อยๆชั่งนะคะ วิธีที่ถูกคือชั่งแยกไว้แล้วมาใส่จะดีกว่าค่ะ ถ้าไม่ชำนาญนะคะ อันนี้เกลือ ยี่สิบแปด กรัม ก็แนะนำให้ชั่งแยกค่ะ แล้วค่อยเอามาใส่ ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เอากิโลออกค่ะ แล้วก็คน ให้น้ำตาลละลายหมดนะคะ น้ำตาลกับเกลือละลายค่ะ ก่อนที่จะทำ เราต้องแช่ข้าวเหนียวก่อนนะคะ ข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ เคี่ยวงู หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ อัตราการแช่น้ำไว้ ยายก็ลงไว้ให้แล้วนะคะ อันที่เห็นเสร็จแล้วนี่คือยายลืมกดอัดวิดีโอนะคะ ยายก็จะทำให้ดูตอนเสร็จเลยตอนใส่ น้ำกะทินะคะ จะใส่แค่พอท่วมข้าวเหนียวแค่นั้นนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะมาก ใส่แค่พอท่วมข้าวเหนียวค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ จะไม่ได้ใส่ท่วมเยอะมากนะคะ ใส่แค่พอท่วมข้าวเหนียวแล้วก็เอาวางไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่แรกกันเลยนะคะ เนี่ยเราจะหยิบขึ้นมาแบบนี้ มะพร้าวที่เราขูดไว้นะคะ เราก็จะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็ แบ่งที่จะเอาไว้ข้างหน้าสามชิ้นไว้โปะข้างหน้านะคะ ตักข้าวเหนียวใส่แล้วก็ถั่วดำ คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันนะคะ แล้วก็ ตักใส่เข้าไปใน ลูกมะพร้าวของเรา เดี๋ยวถั่วดำยายจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ วิธีต้มแล้วก็วิธีแช่ถั่วดำด้วยค่ะ เราก็จะเอา สามชิ้นที่เราเลือกไว้มาปิดไว้ด้านบน ถ้ามะพร้าวมันเยอะไปเราไม่ต้องใส่หมดก็ได้ค่ะ เผื่อข้าวเหนียวเหลือเราก็จะได้ใช้ ก็เราก็จะได้มีมะพร้าว นะคะ เอาใส่ถาดแล้วนึ่งก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีกระบอกข้าวหลามนะคะ กระบอกไม้ไผ่ นี่ยายก็จะทำแบบนี้นี่นะคะ กะทิถ้าถ้าจะใส่ ใน ข้าวเหนียวเราต้องคนไว้นะคะ คนไว้ตลอดเวลาค่ะ เวลาตักก็คือจะได้ทั้งน้ำกะทิน้ำตาลนะคะ เข้าไปด้วยกัน ไม่อย่างนั้นกะทิจะลอยหน้านะคะ เนี่ยค่ะ ตักใส่เลย ไม่ต้องใส่ จนล้นมากนะคะ ใส่แค่พอท่วมข้าวเหนียวก็พอค่ะ เห็นไหมคะ ยายจะใส่แค่พอท่วมข้าวเหนียวเท่านั้น ไม่ได้ให้ล้นเยอะมากนะคะ เดี๋ยวกะทิจะไม่พอ เพราะสูตรที่ทำนี่ข้าวเหนียวหนึ่งกิโลกะทิหนึ่งกิโลนี่จะพอดี พอดีกันเลยนะคะ พอดีเลยค่ะ อันนี้จะทำให้ดูอีกลูกหนึ่ง เอาแบบละเอียด เอาที่ชนิดที่ว่าดูแล้วทำเป็นเลยอะค่ะ นี่เห็นไหมคะ เสร็จแล้วตักน้ำกะทิใส่ ข้าวเหนียวหนึ่งกิโลนี่จะทำข้าวหลามในลูกมะพร้าวได้ประมาณยี่สิบลูกนะคะ แต่ยายซื้อมาแค่สิบลูกค่ะ ที่เหลือยายก็จะใส่ถาดแล้วก็นึ่งเอาเลยค่ะ ก็อร่อยดีเหมือนกันค่ะ อันนี้ตะแกรงนะคะ ยายก็จะตัดเป็นรูเพื่อที่จะให้วาง ข้าวหลามเราได้ จริงๆ ถ้าใครจะทำขายนะคะ ยายแนะนำให้เอาไปนึ่งก่อน แล้วค่อยมาวางบนตะแกรงแบบนี้นะคะ ขายร้อนๆ แต่ถ้าทำกินจะใช้วิธีนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะ วางให้เดือดแบบนี้นะแล้วนะคะ เราก็จะเอาออกจากเตาถ่านนะคะ เพราะว่าถ้ารอให้สุกในเตาถ่านเลยก้นกะลาจะไหม้นะคะ แล้วก็จะเอามาใส่ซึ้งนึ่ง ถ้าทำขายแนะนำให้นึ่งก่อนค่ะ แล้วค่อยไปปิ้งในเตาถ่านนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเหลือไว้ถ่ายรูปเท่านี้นะคะ เพราะที่เหลือก็ไม่ทันค่ะ ลูกสาวได้กินไปบ้างแล้วนะคะ นี่ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายอ้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ